ผมก็จะมาเล่น
ผ่านผ่านมา
Free Fire นะครับ ผมจะมาเล่น Free Fire กัน
พี่ไฟ
เยอะ
เราจะเราต้องไปเล่นยังไง
นี่ก็เราผมจะมาเล่น Free Fire กัน อืม
มีเพื่อนเล่นไหม
ผมจะมา มาอย่าอยู่ อ่า ไปก่อนไปรอเก็บคู่ ทีม โอเคครับผมจะมาทำการดูกันว่า โอเคไม่ ไม่มีใครเล่นเลย ผมจะมาผมจะมาเอ้ยเชี่ยไหม ผมจะมาเล่นโหมดสี่สี่ครับ ดูกันว่าผมจะ ทำการ ฆ่าได้หรือเปล่า ผมจะพยายามนะครับผมไม่ค่อยอยากเล่นอะไรเท่าไหร่ถ้าผมวันนี้มันมีกิจกรรม ถ้าทุกคนเล่นกันหนึ่งคนเขาจะแจกไอศครีมเอฟซี ให้เล่นให้เล่นได้หนึ่งวัน ผมได้มาแล้วไปเราจะมาเล่นกันเลย อุ้ยน่ากลัวจัง ขอดูหน่อยแล้วกันมีอะไรบ้างเอาซื้ออะไร
แม่
ซื้อไม่ได้
โนโลล่า
เลย
แม่
เยอะเลยก็ ไม่เสียไปสุดเหรอ อุ้ยใครเป็นใครผม มาครับมาดิครับ
ไม่บอกนะ
นี่ครับอืม
จากคนนะแม่
ผมถึงผมจะไม่ได้ลากหัวแต่ก็เพราะว่าตอนนี้มันไม่ใช่ปืนที่ผมจะใช้ลากหัวนะครับ ผมจะมาทำการนี่นั่นแหละลูกรักผมเนี่ย กำลังหาคนอัพให้นะครับ ไม่มีใครอัพให้เลยเปล่า ไอเฟสไอเฟส เอ้ยไม่ใช่ผมไม่เสียกระสุนน้ำแมว เฮ้ย โอเคที่เจอที่ทุกคนจะได้เล่น ไม่เคยเล่น ผมไม่ใช้เอ
ไม่ใช่โอเคว่า
เคที่สี่นะ
ของอีกที่
ผมชอบใช้ผมจะใช้ เอ็ม พีห้า
โอเค
เดือดร้อนที่เหลียวคงไม่เสียถ้าผมรอ
อืม
พี่เชื่อ
ลบ
โอ้เอเคมังกร
ขอบคุณค่ะ
คนดูตั้งเยอะจัง
หน่อยหน่อย
อันนั้นบ้าๆบอๆคนดูต้องหกคนหกร้อยกว่าคน
อะไร
First blood. Double kill. ตะกี้นี่กดตรงไหน
เอา
ไม่นานเนี่ยคนไทยหกร้อยยี่สิบแปดครั้ง
ฮะอันไหนอะ
ขออย่า
หกร้อยยี่สิบแปดเลยเหรอ
เออ
เออยุ่งในปอกสายคว้าสาย
อันนี้นะคะของเรานะคะ ผู้ติดตามสิบสามคนคลิปมีสิบสี่รายการ
เดี๋ยวจะกินนี้ก็ได้
แล้วมันมาได้ไง
พี่แม่แม่แม่ไม่ได้ลบให้ทีมเหรอ
ลง
ไอ้ไอ้นั่น
ลงแล้ว
ฮะลบไอ้ไอ้คลิปแปดขวบอะเนี่ย
เอาใหม่ ถ้าเกิดคราวนี้มันมาอีกนะกูจะทิ้งกูจะทิ้งอันนี้ไป
โอ้ถึงว่ายิงหัวขนาดนี้ยังใส่โดนรัด
เย้ ก็ก้อยก็ก้อยก็ก้อยเลย ใครติดตามเราเราเราจะติดตามกลับ อะไรไม่รู้ ด้วยนะเราไม่รู้ชื่อช่องของคนที่กดติดตาม
โกโก้ยโกโก้ยไก่ นานี่ได้สกี มันเป็นยังอยู่
แม่ แม่หนูแค่ทำดำๆมันได้ยี่สิบสองอ่ะ พี่พิมพ์นะ อันนี้ยังได้น้อยกว่าอีก มึงกดติดตามกูยัง อืมอืม
นี่ครับ
สองคนนี้หนูติดตามหมดแล้วนะสองคนนี้
ผมจะ คือไม่ตัวเขียวเลย
แล้วที่ติดตามที่หนูแชร์
ผมจะมาเล่นแรงกัน โอ้ยไอ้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  ตื้อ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 
ก็กะดา ดาโกไม่สด
เอ้ยใครอะคิงจวยเออชื่อแม่งโคตรแปลก
มันจะถ่ายคลิปไม่อย่าดัง ถ่ายละ
เราจะมาเล่นอะไรกันดี เอาเป็น
น้องจะถ่ายคลิปอย่าดัง
เดี๋ยวไหนมันชุบกูเลยควาย เราจะมาเล่นอะไรกัน
สวัสดีค่ะทุกคนเราก็จะมาเล่นเกมกัน
โอ้สงสัยกูต้องไปห้องแล้ว
อ่ะที่ยากที่ไหนปะ อันนี้นะคะก็จะมีในซูชิด้วย
เออมาดูกันนะครับว่าผม
มาเล่นเกมซูชิกันทุกคน
นี่ผมจะมาภารกิจ ภารกิจนะครับวันนี้ผมจะมาขึ้นแรงแดงสองดาวให้ได้
เราก็จะเล่นเกมกันเลยนะคะทุกคน
วันนี้ผมต้องขึ้นแรงแดงสองดาวให้ได้
อันนี้ว้าวแซลมอน
อู้ ผมจะ
แล้วก็คือข้าวปั้นนะคะ
เอาที่มัน safe ๆเลยแล้วกัน
อุ๊ย
เป็นทุ่งหญ้า
ใครไม่กดติดตามนะคะโดนนะคะ นี่เดี๋ยวเราก็จะทำเป็นเน่าๆหน่อยนะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราก็จะโปะของดีไป
แล้วของไม่ดีอะโปะมา เอาสัตว์
ไม่อยากโปะก็คุณลูกค้าค่ะ
อย่าไปเช็ดตรงนั้นอย่าไปเช็ดตรงนั้น มันสิช็อตอย่าไปเช็ดตรงนั้นมันสิช็อต
คือจะเช็คทำไม มันเป็นมันจะเสียปะ
อย่างเจ็บ เตรียมปิ่งงบ เฮ้ยเหมือนจะคนมันจะเด็กลงแรงแล้วนะ
ห้ามพูดคำหยาบนะนาวี ไม่ยุ่งพูดไปแล้วหนึ่งคำ
อย่าไปเช็ดตรงนั้นอย่าไปเช็ดตรงนั้น มาสิช็อตอย่าไปเช็ดตรงนั้น มาสิช็อต
ก็ใช่มัน
โอ้ยเดี๋ยวมันเงียบนาย
กอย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  นี่มาเต้นรำแบบ
เอ้า ใครต้องลาดวะ
ทุกคนเราก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับเอิ่ม
ชื่อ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 โดน
น้ำยาสบู่ค่ะ สบู่ยาสระผมด้วย คือก็ไม่มีเสียงอะไรหรอกนะทุกคนพอดีว่าที่เราก็ถ่ายคลิปเหมือนกัน
หืมโคตรอะไร เอาแล้วที่มาดูการ์ตูนทั้งที่ถ่ายคลิปอยู่
อืม ก็ดูนิดนึงไงทุกคน ขอดูนิดนึงนะคะทุกคน
อุ้ย ถ่ายคลิปหาเหวอะไรมั่งดูการ์ตูนวะ
จอแม่เหลืองเลย
ไหน
จอเหลืองไปเลยตั้งแต่ปิดฟิล์มวันนี้
แม่เราคิดว่าของหนูดีกว่า
ดีแล้วถนอมสายตาลูกเหมือนกัน
ว้าวของแม่ของหนูดีเป็นไง ของหนูยังไม่เหลืองเลยแม่
อืมดีแล้วให้ให้มันซอฟต์ๆหน่อย ดีแล้วลูก
โอเคทุกคนเราก็จะมาเล่นเกมเมลอนอีเมลอนเมลอนนะ
Triple kill.
คือเมลอนนะคะ
สารนะเอาไอ้เหี้ยครับ อุ้ย เฮ้ย แมงมุมมาอะไรนะแม่ง
ค่ะคุณเวลได้ถ่ายคลิป
กัดเจ็บชิบหาย
โอเคค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นเมลอนกัน
เอ้า ไปดู
อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบ
เอาแม่รอเนี่ยแม่รอมารอแล้วฮ่าวฮ่าวฮ่าว
คนละอันและนาวี อันนี้ไม่เกี่ยวนะทุกคน เดี๋ยวเราต้องยกก่อน ถ้าเกิดโฆษณามาก็ขอโทษจริงๆนะทุกคน
เอานี่มันเนียมนะเอาตำแหน่งถูกเปิดเผยชิบหายแล้ว
เมื่อเราคิดว่าน้องอยู่มหนึ่งแล้วเราอยู่ปอยู่มสอง
อืม โอ้
อู้ฮ่าฮ่าฮ่าอู้ฮ่าฮ่าฮ่า
คือกับ
อันนี้มหนึ่งนะทุกคน
แรงนะแรงอยู่นะ
อันนี้มสองเอ้ยไม่ใช่
โอ้โหแล้วตี
เออใช่ใช่ แล้วนี่คือม สอง อันนี้เขาอยู่ม
ทำไม
Quadra kill.
ดู ตายว่าโดนดูดตาย
อื
โดนดูดตายโคตรน่าสมเพช
ม อืม
มุ้ยแบบนี้คลิปจะจบก่อนไหมเนี่ย
อืม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปต่อนะ
เห็นไหม
เหล็กสี่สิบคน
พี่
โอ้ยไม่เจอเลย อืม คลิปจะจบก่อนไหมเนี่ยเออ
นี่คือน้อง
งั้นผมจะตัดตอนไปเหลืออยู่ยี่สิบกว่าคนเลยนะครับ
เอาใหม่
เจอคนครับทุกคนเจอคน เมื่อกี้ผมตัดมาเจอคนเลย
อืมเอาเออเจาะลงไปในนี้ แล้วผมไม่
Dominating.
อืม
อืมไม่เติมไม่ได้
แตกสองครับ
อ่ะ
แตกไหม
คอยก็ก็คอยก็คอย
ถ้าไม่เหลือแล้วเดี๋ยวผมจะตัดก่อนนะครับ ตัดไปตอนที่เหลือ น้อยๆนะครับ เดี๋ยวผมกลับมาอีกโอเคทุกคนผมจะแคมป์ตรงนี้แหละเพราะตรงนี้มันเหมือนจะเป็นที่ในวงแล้วก็มีคนมานะ ผมจะรอต่อไป ว่าแต่ผมต้องการเหรียญสักสองร้อยนะ มีไหมไหม มามามาอ๋อหาเก็บเหรียญสักสองร้อย อ๋อตกใจหมด ว่าคนที่ไหนได้ไอ้เจ้า โหเกือบนะ ไหนนะ โอ้ย อะไรจะเอาอะไร
มาสิ
จะทำอะไรผม ไม่ได้แดกกูหรอก เออยังเหลือแสนล้านไป ไม่ได้แดกกูหรอก
อ่า
ภารกิจไว้ลองคราวหน้านะ อะไรวะเนี่ย
จำไม่ได้
เราต้องรีบไปหาไอ้นั่นละไอ้นั่น เอิม
ตอนนั้นแล้ว
เราต้องรีบไปซื้อชิวเกตนะเดี๋ยวมันก็จะมาเดี๋ยวเราก็สู้ไม่ไหว กระสุนก็ยิ่งน้อยอยู่ได้ทีนี้เราก็ว้าเลย อืมชิปอัพเกตนี่ไงเจอแล้ว ฮู้ชิปอัพเกตได้มาแล้วสองอัน
ต่อไป
ใครที่มาซ่ากับผมมันต้องโดนแบบนี้ อุ้ยชาโบ ก็เจ๋
หยุดก่อนหยุดหยุดหยุด
เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย อาเกมานาเงียโนไม่ทำนี้ก็
ขอโทษนะทุกคนมันมีโฆษณาเดี๋ยวข้ามก่อน
เดี๋ยวผมข้ามไปตอนเหลือสิบคนสุดท้ายเดี๋ยว อะไรวะเมื่อกี้เห็นแดงๆอยู่ นี่นั่นไงชัดเจน
คงไม่ รถเด้
เอาชูเหรอชูเหรอใช้ชุดตัวเองเหรอ
Killing spree.
แป๊บ
โอ้โหฆ่าไปตั้งเยอะทำไมบอกแค่คลิปสี่เองอะอันนี้ผมตัดไป อันนี้ผม จบคลิปนี้ไปก่อนนะครับเออ